สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร สี่ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง นะครับ Welcome to English for Communication four for Student Grade eight นะครับ ซึ่งอย่างที่นักเรียนทราบกันดีนะครับว่าในรายวิชาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารหรือวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะครับ เราจะเรียนรู้ผ่านทางคลิปวิดีโอนั่นเองนะครับ ซึ่งในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ เราจะเริ่มกันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ หก นะครับ Unit six At the doctor's นะครับ ซึ่งในภาคเรียนนี้นะครับ เราจะเริ่มเรียนกันตั้งแต่หน่วยการเรียนรู้ที่ หก นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้นักเรียนนะครับ เตรียมหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาแล้วเปิดไปตรงที่หน้า ยี่สิบเก้า นะครับ ของหน่วยการเรียนรู้ที่ หก นะครับ หน้าที่ ยี่สิบเก้า ของหน่วยการเรียนรู้ที่ หก นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตรงที่ practice one กันก่อนเลยนะครับ ให้นักเรียนนะครับเขียนประโยคคำถามนะครับ ดังต่อไปนี้ลงในหนังสือหน้าที่ สิบเก้า ตรงหัวข้อแรกหรือว่า practice one ให้เรียบร้อยเลยนะครับ ซึ่งคำถามตัวนี้นะครับก็มีประโยคดังนี้ครับ นั่นก็คือ When was the last time you went to the doctor? When was the last time you went to the doctor? นะครับ ซึ่งประโยคคำถามนี้นะครับ นักเรียนพอทราบหรือไม่ครับว่ามันหมายความว่าอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ มาเจอคำว่า when นะครับคำว่า when นะครับ เมื่อขึ้นต้นประโยคคำถามแล้ว เวลาเราตอบนะครับ เราจะต้องเกี่ยวกับเรื่องของเวลา เพราะเนื่องจากคำว่า when นะครับ เป็นประโยคคำถามนะครับ ที่หมายความว่าเมื่อไหร่นั่นเองคำว่า when หมายความว่าเมื่อไหร่ ดังนั้นเวลาเราตอบเราก็ควรจะตอบเป็นเวลานั่นเองนะครับ ต่อมาครับเจอคำว่า the last time หรือคำว่า last time นั่นเอง last time ตัวนี้นะครับ หมายความว่าครั้งล่าสุดหรือว่าครั้งที่ผ่านมานะครับ ครั้งล่าสุดครั้งที่แล้วหรือว่าครั้งที่ผ่านมานั่นเองนะครับ You went to the doctor นะครับ ที่คุณได้ไปหาหมอ ดังนั้นประโยคคำถามนี้นะครับ When was the last time you went to the doctor นะครับ ครั้งสุดท้ายเนี่ยที่คุณไปหาหมอมาเนี่ยเมื่อไหร่นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเป็นนักเรียนนะครับ เจอคำถามแบบนี้นักเรียนจะตอบได้ว่าอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังที่ Speaker one กันเลยนะครับ และนี่คือคำตอบของ Speaker oneต่อคำถามที่ว่า When was the last time you went to the doctor?
Speaker number one. The last time I went to the doctor was about six months ago. I had a bad sore throat at that time. The doctor gave me some pills and my sore throat went away after about a week.
เอาละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ พอฟังออกหรือไม่ว่า Speaker oneพูดว่าอย่างไรบ้างนะครับ ถ้านักเรียนนะครับสามารถทราบใจความสั้นๆได้ว่า Speaker one นะครับหรือผู้พูดคนที่ หนึ่ง คนนี้เนี่ยไปหาหมอครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ ถ้าใครฟังออกได้นะครับ ถ้าใครฟังได้หรือว่าฟังออกเนี่ยถือว่าเยี่ยมมากๆเลยนะครับ ซึ่ง Speaker oneครับเขาพูดไว้ดังนี้ครับ The last time I went to the doctor was about six months ago นะครับ ซึ่งตรงสีแดงๆตัวนี้คือคำตอบหลักๆเลยนะครับ ที่จะตอบต่อคำถามแบบนี้ก็ได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเขาสามารถตอบสั้นๆก็ได้นะ แต่นี่เขาอธิบายความหมายเพิ่มเติมนั่นเองนะครับ ดังนั้นครับประโยคแรกนะครับเขาบอกว่าครั้งล่าสุดที่ฉันไปหาคุณหมอมาเนี่ยก็ประมาณ หก เดือนที่ผ่านมานั่นเองนะครับ I had a bad sore throat at that time นะครับ ซึ่งช่วงเวลานั้นน่ะเขาอะไรเอ่ย เขามีอาการ sore throat นะครับ ซึ่งหมายความว่าอาการเจ็บคอนั่นเองนะครับ The doctor gave me some pills and my sore throat went away after about a week นะครับ คุณหมอเนี่ยได้ให้ยาฉันมาแล้วอาการเจ็บคอของฉันเนี่ยก็หายไปหลังจากนั้นประมาณ หนึ่ง สัปดาห์นะครับ อันนี้คือคำตอบของ speaker one ต่อคำถาม When was the last time you went to the doctor นั่นเองนะครับ ถ้าเป็นนักเรียนเจอคำถามแบบนี้นักเรียนจะตอบว่าอย่างไรนั่นเองนะครับ จริงๆแล้วสามารถตอบสั้นๆก็ได้เลยนะครับว่า about six months ago ประมาณ หก เดือนที่ผ่านมาแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ ทีนี้ครับเดี๋ยวเราไปฟัง speaker one อีกหนึ่งรอบนะครับ
Speaker number one. The last time I went to the doctor was about six months ago. I had a bad sore throat at that time. The doctor gave me some pills and my sore throat went away after about a week.
ต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงที่ speaker two นะครับคำถามนะครับที่นักเรียนจะต้องเขียนลงไปครับคือ Why is it important to see the doctor regularly? Why is it important to see the doctor regularly? นะครับ มาดูครับประโยคคำถามนี้ขึ้นต้นด้วยคำว่า why why หมายความว่าทำไม แสดงว่าคำถามนี้ต้องการเหตุผลนั่นเองนะครับ ถามทำไมนะครับ จะต้องตอบเหตุผลนั่นเองนะครับ ต่อมาครับเรามาเจอคำว่า important important นะครับ หมายความว่าสำคัญนะครับ see the doctor ตัวนี้หมายความว่าไปพบเจอกับคุณหมอนะครับ และคำสุดท้ายครับคือคำว่า regularly ตัวนี้นะครับ หมายความว่าเป็นประจำนั่นเอง ประโยคคำถามครับทั้งหมดนี้นะครับ Why is it important to see the doctor regularly นะครับทำไมนะครับถึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องไปพบเจอหมอเนี่ยหรือว่าแพทย์เป็นประจำนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังนะครับคำตอบของ speaker two เป็นตัวอย่างกันก่อนเลยนะครับ มาฟังกันก่อนเลยนะครับ
Speaker number two.
It is important to get regular checkups with a doctor because the doctor can find problems when they are small. If you wait until you feel sick, the problem might be really big. Then the treatment will have to be more serious. If the problem is small, the treatment can be easier.
เอาละครับ อันนี้คือคำตอบของ speaker two นะครับ ที่มีต่อคำถาม why is it important to see the doctor regularly นะครับ ซึ่งจับใจความได้หรือไม่ครับว่าเหตุผลนะครับของ speaker twoเนี่ยของการที่เราจะไปเจอคุณหมอเป็นประจำเนี่ยคืออะไรนักเรียนทราบหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคำตอบกันเลยนะครับ ทั้งหมดนี้คือคำตอบของ speaker twoนะครับ speaker twoเขาบอกว่า it is important to get regular check up with a doctor เป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยนะที่เราจะต้องไปตรวจสุขภาพนะครับกับคุณหมออยู่เป็นประจำ because the doctor can find problems when they are small นะครับ ซึ่งเพราะว่าคุณหมอเนี่ยสามารถหาปัญหาต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นเกี่ยวกับร่างกายของเรา เมื่อมันยังเป็นปัญหาที่เล็กๆอยู่นั่นเองนะครับ If you wait until you feel sick ถ้าหากว่าเรารอจนกระทั่งเราป่วยเนี่ย the problem might be very big นะครับ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในร่างกายของเรานะครับ หรือโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เลยก็ได้นะครับ Then the treatment will have to be more serious นะครับ ดังนั้นการรักษาเนี่ยก็จะต้องเคร่งเครียดนะครับ หรือว่าร้ายแรงตามไปด้วยนั่นเองนะครับ If the problem is small, the treatment can be easier. ถ้าสมมติว่าปัญหานั้นนะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ การรักษามันก็จะง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือเหตุผลของ speaker twoที่มีต่อคำถามที่ว่า why is it important to see the doctor regularly? ทำไมถึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องไปพบกับคุณหมอเป็นประจำหรือว่าไปตรวจสุขภาพเป็นประจำนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังที่ speaker twoกันอีกหนึ่งรอบนะครับ ก่อนที่เราจะไปตรงที่ speaker threeถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวไปฟังที่ speaker twoกันก่อนเลยนะครับ
Speaker number two.
It is important to get regular checkups with a doctor because the doctor can find problems when they are small. If you wait until you feel sick, the problem might be really big. Then the treatment will have to be more serious. If the problem is small, the treatment can be easier.
เอาละครับ ทีนี้มาดูกันตรงที่ speaker threeกันบ้างนะครับคำถามสำหรับ speaker threeนะครับ นักเรียนอย่าลืมเขียนลงไปในหนังสือหนังสือด้วยนะครับ เขียนลงไปในหนังสือนะครับคำถามของ speaker threeครับ มีอยู่ว่า Would you consider becoming a doctor or a nurse? Would you consider becoming a doctor or a nurse? นะครับคำว่า consider ตัวนี้นะครับหมายความว่าคิดว่าหรือว่าพิจารณานะครับหรือว่าวิเคราะห์ว่านั่นเองนะครับคำว่า becoming ตัวนี้หมายความว่ากลายมาเป็นนะครับ doctor คือคุณหมอส่วน nurse ก็คือพยาบาลครับ ประโยคคำถามนี้นะครับ Would you consider becoming a doctor or a nurse? นะครับ คุณเนี่ยเคยคิดบ้างไหมว่าอยากจะเป็นคุณหมอหรือเป็นพยาบาลนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังคำตอบของ speaker threeกันก่อนเลยนะครับ มาดูกันมาฟังกันนะครับว่า speaker threeเนี่ยเขาอยากเป็นคุณหมอหรือพยาบาลหรือไม่ไปฟังกันเลยครับ
Speaker number three.
No, I would never consider becoming a doctor or a nurse. I don't like blood or gross things like that. I've never liked visiting hospitals, so I certainly don't want to work in one every day.
เอาละครับ อันนี้คือคำตอบของ Speaker ทรี นะครับ ต่อคำถามที่มีอยู่ว่า Would you consider becoming a doctor or a nurse นะครับ คุณเนี่ยเคยคิดว่าอยากจะเป็นคุณหมอหรือพยาบาลหรือไม่นะครับ ซึ่งคุณครูเชื่อว่านักเรียนฟังออกแน่นอนนะครับว่า Speaker ทรี เนี่ยอยากเป็นหรือไม่อยากเป็นนะครับคำตอบก็คือ no นั่นเองนะครับ Speaker ทรี ครับไม่อยากเป็นหมอเดี๋ยวเราลองมาฟังเหตุผลกันว่าทำไมเขาถึงไม่อยากเป็นนะครับ Speaker ทรี ครับเขาได้พูดว่า No, I would never consider becoming a doctor or a nurse นะครับ ไม่เลยฉันไม่เคยคิดว่าอยากจะกลายมาเป็นหมอหรือว่าอยากจะเป็นพยาบาลเลย I don't like blood or gross thing like that นะครับ ฉันเนี่ยไม่ชอบเลือดนะและไม่ชอบสิ่งที่แบบว่ามันหยีแบบว่าเห็นแผลอะไรแบบนี้แล้วทำให้รู้สึกอยากอ้วกอะไรประมาณนี้นะครับ I have never liked visiting hospital และฉันเนี่ยไม่ชอบที่จะไปที่โรงพยาบาลด้วย so I certainly don't want to work in one every day นะครับ ดังนั้นฉันจึงมั่นใจได้ว่าฉันจะไม่ทำงานหนึ่งในนั้นแน่นอนนะครับ จะไม่เป็นหมอหรือไม่เป็นพยาบาลแน่นอนนั่นเองนะครับ อันนี้คือคำตอบของ Speaker ทรี เดี๋ยวเราไปฟังเขาอีกหนึ่งรอบนะครับ
Speaker number three.
No, I would never consider becoming a doctor or a nurse. I don't like blood or gross things like that. I've never liked visiting hospitals, so I certainly don't want to work in one every day.
เอาละครับ ก็สำหรับ practice one ก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาเรียนรู้นะครับ new vocabulary นะครับ หรือว่าคำศัพท์ประจำหน่วยการเรียนรู้นั่นเองนะครับคำศัพท์ประจำหน่วยการเรียนรู้นะครับ นักเรียนก็จะต้องนะครับจดคำศัพท์นะครับ พร้อมคำแปลลงไปในสมุดให้เรียบร้อยด้วยนะครับ จดคำศัพท์แล้วคำแปลลงไปในสมุดนะครับ ตอนนี้ให้นักเรียนเตรียมสมุดขึ้นมานะครับ แล้วดูคำศัพท์ที่คุณครูจะนำเสนอดังต่อไปนี้ลงในสมุดเลยนะครับ จดลงไปในสมุดนะครับ ไม่ต้องจดในหนังสือนะครับคำศัพท์ให้จดในสมุดนะครับ ทีนี้ครับมาดูคำศัพท์คำแรกนะครับคำนี้คือคำว่า diagnose diagnose นะครับ ซึ่งคำว่า diagnose ตัวนี้นะครับ ก็จะหมายความว่าวินิจฉัยนั่นเองนะครับ หมายความว่าวินิจฉัยนะครับ ส่วนมากแล้วจะใช้กับภาษาทางการแพทย์นั่นเองนะครับ diagnose ตัวนี้หมายความว่าวินิจฉัยนะครับ ถ้าคุณครูพูดเร็วไปนักเรียนก็หยุด pause ไว้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วจดคำศัพท์แล้วคำแปลลงไปในสมุดให้เรียบร้อยนะครับสำหรับนักเรียนคนไหนที่สมุดอยู่กับคุณครูนะฮะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ หากระดาษมาจดใส่ให้เรียบร้อยก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนักเรียนจะต้องถ่ายรูปนะครับ แล้วก็จะต้องนำเอาไปอัปโหลดในอัลบั้มนะครับ ในกลุ่ม ไลน์นะครับของวิชาภาษาอังกฤษนะครับ ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ โอเคนะ ทีนี้นะครับไปต่อนะครับคำที่สองคือคำว่า receptionist Receptionist นะครับ ซึ่งคำว่า receptionist ตัวนี้นะครับ หมายความว่าพนักงานต้อนรับนั่นเองนะครับ ไม่ว่านักเรียนจะไปที่สนามบินก็ตามนะครับ หรือว่าจะไปที่โรงแรมก็ตามนะครับ หรือว่าไปที่โรงพยาบาลก็ตามพวกนี้นะครับ ก็จะมี receptionist อยู่นะครับ หรือว่ามีพนักงานต้อนรับ หรือว่ามีคนที่คอยให้บริการเรานั่นเองนะครับ receptionist ตัวนี้หมายความว่าพนักงานต้อนรับนั่นเองนะครับ ไปดูคำที่ สาม ครับ คือคำว่า hide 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 ตัวนี้ครับหมายความว่าหลบซ่อนนะครับ หรือว่าหมายความว่าซ่อนนั่นเอง จริง ๆ แล้วเนี่ยมันก็จะมีกิจกรรมหนึ่งนะครับที่คนไทยชอบเล่นนะครับ เวลาว่างๆนะครับนั่นคือเล่นซ่อนแอบหรือว่าเล่นซ่อนหานะครับ ซึ่งการเล่นซ่อนแอบหรือการเล่นซ่อนหานะครับ ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า hide and seek hide and seek นั่นเองนะครับ ดังนั้นคำว่า hide หมายความว่าหลบซ่อนนะครับ ต่อไปนะครับมาเจอคำนี้ครับ คือคำว่า relative relative ซึ่งคำว่า relative เนี่ยจริง ๆ แล้วมันหมายความว่าสัมพันธ์นะครับ แต่ถ้าจะมีความหมายอีกคำหนึ่งนะครับ มันจะหมายความว่าญาติพี่น้องนั่นเองนะครับ relatives relatives เติม s เข้าไปด้วยนะครับ ก็จะหมายความว่าญาติพี่น้องนั่นเองนะครับคำต่อมาครับคือคำว่า patient patient นะครับ หมายความว่าผู้ป่วยนั่นเอง จริง ๆ แล้วคำว่า patient ตัวนี้นะครับ หมายความว่าอดทนก็ได้นะครับ แต่ว่ามันก็สามารถเขียนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้ในบริบทที่แตกต่างกันได้นะครับทำไมคนป่วยจึงมีความหมายคล้ายๆ กับคำว่าอดทนเลย เป็นผู้ป่วยก็ต้องอดทนนะครับ อดทนกับอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเพื่อที่จะได้รับการรักษานั่นเองนะครับ ดังนั้นคำว่า patient นะครับก็จะแปลว่าผู้ป่วยด้วย แล้วก็จะแปลว่าอดทนด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับคือคำว่า person person ตัวนี้หมายความว่าบุคคลนะครับ และหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า person กับ people ต่างกันยังไงนะครับ ก็ต้องไปดูเรื่องของคำนามนะครับที่เป็นเอกพจน์กับคำนามที่เป็นพหูพจน์เนาะ person ก็คือคำนามที่เป็นเอกพจน์ หมายความว่าบุคคลหรือ หนึ่ง คนเท่านั้นนะครับ แต่คำว่า people ครับหมายความว่าคนนะครับ กลุ่มคนที่มีมากกว่า หนึ่ง คนขึ้นไปนั่นเอง สรุปง่ายๆเลยก็คือ person คนเดียว people มีมากกว่า หนึ่ง คนนั่นเองนะครับ ต่อมาครับทีนี้มาดูคำว่า feel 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 ตัวนี้นะครับหมายความว่ารู้สึกนั่นเองนะครับ รู้สึกนะครับ feel รู้สึกนะครับ เอาละทีนี้ไปดูคำต่อไปคือคำว่า information information ซึ่งคำว่า information ตัวนี้นะครับ มันก็จะแปลว่าข้อมูล หรือว่าประชาสัมพันธ์ก็ได้นะครับ แล้วแต่บริบทนะว่าเราจะแปลเป็นยังไงนะครับ ข้อมูลหรือประชาสัมพันธ์ก็ได้ สองคำนี้ขึ้นอยู่ว่าบริบทจะใช้เป็นยังไงนะครับ information หมายความว่าข้อมูลหรือประชาสัมพันธ์ ซึ่งมันมาจากคำว่า inform ครับ inform นะครับ I N F O R M inform ตัวนี้หมายความว่าแจ้งให้ทราบ ดังนั้นครับสร้างจากคำว่า inform เป็นคำว่า information มันก็จะหมายความว่าข้อมูลหรือประชาสัมพันธ์นั่นเองนะครับคำต่อมาครับคือคำว่า appointment Appointment คำว่า appointment ครับหมายความว่าการนัดหมายนั่นเองนะครับ appointment หมายความว่าการนัดหมายจำคำนี้ให้ดีๆนะครับคำต่อมาครับคือคำว่า doctor คำนี้ไม่น่ายากนะครับ doctor ก็หมายถึงคุณหมอนั่นเองนะครับหรือว่าแพทย์นะครับ ต่อมานะครับคือคำว่า describe describe นะครับอย่าไปหลงกับคำว่า subscribe นะครับซึ่งคำว่า describe ตัวนี้นะครับหมายความว่าบรรยายนั่นเองนะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยคุณครูกำลังบรรยายอยู่ใช่ไหมครับคุณครูก็สามารถสร้างเป็นประโยคภาษาอังกฤษได้ว่า now I am describing นะครับก็ตอนนี้คุณครูก็กำลังบรรยายให้กับนักเรียนได้ฟังความหมายอยู่นั่นเองนะครับ describe หมายความว่าบรรยายนั่นเองนะครับต่อมาครับคือคำว่า office office นะครับซึ่งคำว่า office นะครับก็หมายความว่าสำนักงานนั่นเองนะครับ office นะครับต่อมาครับทีนี้มาดูคำว่า health health คำว่า health ตัวนี้นะครับหมายความว่าสุขภาพครับแต่คำว่าสุขภาพดีเนี่ยเราก็จะเรียกเป็นคำว่า healthy healthy นะครับก็คือเติมตัว y เข้าไปหลังตัว th ได้เลยนะครับ health แปลว่าสุขภาพสุขภาพดีเราจะเรียกว่าเป็น healthy นะครับหรือถ้าจะทับศัพท์ก็ได้นะคำว่าดีภาษาอังกฤษคือคำว่า good ครับสุขภาพดีเป็นคำว่า good health good health แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับไม่ได้ผิดอะไรมากนะครับต่อมาครับคือคำว่า illness illness นะครับซึ่งคำว่า illness ตัวนี้นะครับหมายความว่าอาการป่วยนั่นเองนะครับจริงๆแล้วนะครับมันก็จะมีอีกคำหนึ่งเนาะที่นักเรียนรู้จักกันดีคำว่าป่วยนะครับจริงๆแล้วนักเรียนอาจจะรู้จักคำว่า sick sick นะครับ S I C K นะครับคำว่า sick หรือว่า sickness ตัวนี้เนี่ยก็หมายถึงอาการป่วยเหมือนกัน แต่ระหว่างคำว่า sick กับคำว่า ill ตัวนี้มีความหมายต่างกันนะครับ sick ก็คืออาการป่วยที่ใช้แบบไม่ทางการแต่ ill เนี่ยจะเป็นคำที่มันทางการมากกว่านั่นเองนะครับเหมือนกับบ้านเราลูกคำว่าป่วยกับคำว่าไม่สบายลูกสองคำนี้ฮะก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากนะครับต่อมาครับคือคำว่า nurse nurse หมายถึงพยาบาลนั่นเองนะครับอย่าหลงกันนะ doctor คุณหมอส่วน nurse ก็คือพยาบาลนะครับคำต่อมาครับคำนี้ที่เคยอยู่นะครับเมื่อสักครู่นี้ที่ครูนำเสนอบทสนทนาไปนะครับก็อยู่ในบทสนทนาด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในบทพูดของ speaker แต่ละ speaker ด้วยนะครับคือคำว่า treatment treatment นะครับ treatment ตัวนี้ครับหมายความว่าการรักษาจริงๆแล้วคำว่าการรักษานะครับก็จะใช้เป็นคำอื่นก็ได้นะครับ recover ก็หมายความว่าการรักษาเหมือนกันนะครับหรือคำว่า healing ก็หมายความว่าการรักษาเหมือนกันนะครับแต่การรักษาพยาบาลครับเราจะใช้เป็นคำว่า treatment ตัวนี้นะครับ treatment หมายถึงการรักษาพยาบาลนั่นเองนะครับคำต่อมาครับคำนี้ง่ายมากๆเลยครับคำว่า check ครับที่คนไทยเอามาใช้ทับศัพท์กันนะครับเช็คตรวจเช็คตรวจนะครับก็หมายความว่าตรวจสอบนั่นเองนะครับ check หมายความว่าตรวจสอบนั่นเอง ทีนี้ครับคำต่อมาคือคำว่า explain explain นะครับ ซึ่งคำว่า explain ครับมันก็มีความหมายใกล้เคียงนะครับ หรือว่าเป็นคำหมายที่มีคำที่เป็น synonym นะฮะ เป็นคำที่มีความหมายเหมือนกันนะครับ คล้ายๆกับคำว่า describe เลยนะครับ describe ก็คือบรรยาย แต่คำว่า explain นะครับ หมายความว่าอธิบายนั่นเองนะครับ เอาละครับทีนี้นะครับนักเรียนมาดูตรงที่ practice two กันเลยนะครับอยู่ที่หน้า ยี่สิบเก้า แต่ว่าอยู่ตรงหัวข้อที่สองนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะทำอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับคำศัพท์ที่คุณครูนำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้นะครับนักเรียนจะต้องแบ่งเข้าในหมวดหมู่ให้ถูกต้องแล้วก็ให้เรียบร้อยด้วยนะครับหมวดหมู่แรกครับคือคำว่า people people นะครับพูดถึงผู้คนหรือสิ่งไหนก็ตามคำศัพท์อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับคนนะครับเราจะเอามาเติมเลยยกตัวอย่างเช่นคำว่า doctor doctor ก็เอามาอยู่ในหมวดหมู่ของ people ให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับต่อมาครับหมวดหมู่คือ actions actions ตัวนี้หมายถึงการกระทำนะครับอะไรก็ตามที่มันบ่งบอกหรือแสดงถึงการกระทำนะครับการกระทำอย่างอื่นที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเอ่ยนามธรรมหรือว่ารูปธรรมก็ตามนะครับอย่างเช่นการได้กลิ่นแบบนี้ลูกมันคือกริยาอย่างหนึ่งนะครับได้รับกลิ่นพวกนี้มันคือกริยาอย่างหนึ่งแต่ว่ามันไม่สามารถแสดงออกมานะครับได้รับรสชาติพวกเนี้ยลูกตรงนี้เราถือว่าเป็นเซนส์นะครับหรือว่าเราถือว่าเป็นประสาทสัมผัสตัวนี้ก็ยังถือว่าเป็นกริยาอยู่นะครับซึ่งจริงๆแล้วคำว่ากริยาเนี่ยก็คือการแสดงท่าทางกิจกรรมต่างๆกินดอนนอนเดินวิ่งพูดพวกนี้ครับมันแสดงให้เห็นได้ว่าเรากระทำเป็นยังไงนะครับแต่มันก็มีกริยาบางตัวนะครับที่มันเป็นเพียงแค่นามธรรมนะครับโอเคนะมีแค่ชื่อแต่ว่าบางทีเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ action ได้นะครับอย่างเช่นคำว่ารู้สึกคำว่ารู้สึกเนี่ยเป็นกริยานะครับถือว่าเป็นแสดงการกระทำนะแต่เป็นการกระทำที่ไม่แสดงออกแค่นั้นเองนะฮะงงไหมก็เป็นถือว่าเป็นการแสดงการกระทำแต่ว่าเป็นการกระทำที่ไม่แสดงออกสรุปแล้วง่ายๆก็คือมันมีการกระทำในตัวครับอย่างเช่นเรารู้สึกเรารู้สึกตัวกลัวตัวเราก็จะสั่นเลยอะไรประมาณนี้นะครับดังนั้นอะไรก็ตามที่มันเป็น action นะครับหรือแสดงการกระทำเราจะเอามาเติมเลยยกตัวอย่างเช่นคำว่า check ก็คือตรวจสอบนั่นเองนะครับต่อมาครับคือ หัวข้อที่เราเรียกว่าเป็น things นะครับ things ตัวนี้นะครับก็หมายถึงสิ่งของซึ่ง มันก็ไม่ใช่สิ่งของซะทีเดียวอะไรก็ตามที่เป็นคำนามนะครับหรือเป็นชื่อคนสัตว์สิ่งของสถานที่นะครับแล้วก็ สิ่งชื่อสิ่งต่างๆที่เป็นทั้งรูปธรรมกับนามธรรมเราจะเอามาใส่ตรงคำว่า thing นะครับยกตัวอย่างเช่นคำว่า information ตัวนี้หมายความว่าข้อมูลหรือประชาสัมพันธ์นักเรียนจะไม่เอาไปใส่ตรงหัวข้อตรงที่เป็นของ people หรือจะไม่เอาไปใส่ตรงหัวข้อของเมื่อสักครู่นี้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งหัวข้อเมื่อสักครู่นี้นะครับนั่นก็คืออะไรเอ่ยจำได้ไหมฮะหัวข้อเมื่อสักครู่นี้ก็คือ action นั่นเองนะครับซึ่ง information ตัวนี้ถือว่าเป็นสิ่ง ต่างๆนะครับ เราก็จะมาใส่ในหัวข้อของ things นั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ นักเรียนลองทำดูนะครับ ลองแยกแยะดูนะครับ ลองแยกวิเคราะห์ดูนะ แล้วก็จากนั้นอย่าลืมถ่ายรูปส่งให้คุณครูดูด้วยในกลุ่มไลน์วิชาภาษาอังกฤษนะครับ เอาละครับ ขออนุญาตสรุปงานอีกหนึ่งรอบนะครับ สรุปแล้วนะครับ นักเรียนจะต้องส่ง สอง งานเข้าไปในกลุ่มไลน์นะครับ แล้วก็อย่าลืมสร้างอัลบั้มด้วย เดี๋ยวคุณครูจะทำการลบอัลบั้มที่เก่าเออที่เดิมออกนะครับ ลบอัลบั้มเดิมออกนะครับของภาคเรียนที่แล้วออกให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนักเรียนสร้างอัลบั้มใหม่แล้วอัปโหลดงานของภาคเรียนนี้ลงไปได้เลยนะครับ งานนะครับนักเรียนจะต้องทำสองอย่างนะครับ งานแรกเลยก็คือนักเรียนจะต้องจดคำศัพท์พร้อมคำแปลลงไปในสมุดให้เรียบร้อยนะครับ เขียนตรงกลางกระดาษนะครับว่า Unit หก นะครับ เขียนตรงกลางกระดาษว่า Unit six New Vocabulary นะครับ หรือว่าเขียนอย่างอื่นก็ได้ แต่ขอให้มีคำว่า Unit six Vocabulary หรือคำศัพท์หน่วยการเรียนรู้ที่ หก แบบนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ถือว่าได้คะแนนแล้วนะครับ แล้วอีกหนึ่งงานครับ นั่นก็คือหนังสือนะครับ ในหนังสือหน้าที่ ยี่สิบเก้า ในหนังสือหน้าที่ ยี่สิบเก้า นะครับ นักเรียนก็ทำแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะครับ ที่เป็นของ speaker ที่นักเรียนเขียนเพียงแค่ประโยคคำถามลงไปให้สมบูรณ์นะครับ แล้วก็ด้านล่างครับตรง practice two นะครับ นักเรียนก็เอาคำศัพท์ที่คุณครูได้นำเสนอไปมาแบ่งแยกเป็นหมวดหมู่แต่ละหมวดหมู่ให้ถูกต้องนั่นเอง แล้วเดี๋ยวคาบหน้าคุณครูจะมาเฉลยนะครับ Thank you for your full attention นะครับ ขอบคุณสำหรับความตั้งใจเรียนนะครับ แล้วยังไงก็ตามหากมีข้อสงสัยยังไงเพิ่มเติม นักเรียนก็สามารถที่จะสอบถามคุณครูได้ผ่านทางกลุ่มไลน์ได้เลยตลอดนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณครูขออนุญาตลาไปก่อน หากมีสิ่งไหนผิดพลาดคุณครูต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ Goodbye.